French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศสช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ French Kit มี page Facebook แล้วนะคะ สามารถไปกดติดตามทางช่องทาง Facebook ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ใน Information หรือจะไป search หาใน Facebook โดยใช้คำว่า French Kit สองศูนย์สองศูนย์ ก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับผู้เริ่มเรียน ยังอ่านออกเสียงไม่ได้ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เราขอแนะนำให้ไปฟังตั้งแต่คลิปแรกใน playlist Prononciation เป็นคำแนะนำด้านการออกเสียง ส่วนผู้ที่อยากทบทวนส่วนอื่นๆของการเรียนภาษาฝรั่งเศส เราขอแนะนำ playlist บทเรียนหลัก ซึ่งจะเป็นการรวมกันในส่วนอื่นๆของการเรียนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Prononciation การออกเสียง เป็นเสียงที่สืบเนื่องมาจากเสียง E L L E มีสี่เสียงดังนี้นะคะ R E L L I E I L L E E U I L L euill O U I L L ouill ส่วนภาษาไทยที่เขียนกำกับมานั้นเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ คือไม่สามารถออกเสียงได้เป๊ะๆ อย่างจากที่เห็นก็จะสังเกตเห็นว่า E I L L และ E U I L L เรากำกับภาษาไทยมาก็คือเหมือนกันเลยนะคะ จริงๆแล้วมันก็คล้ายกันมากค่ะ คือถ้าเกิดว่าเราออกเสียงไม่ได้ก็ให้ออกเหมือนกันไปก่อนก็ได้ค่ะ มันก็ต้องค่อยๆหัดไปนะคะ เพราะว่ามันก็จริงๆตัว e แล้วก็ e u ในคำศัพท์ต่างๆ มันก็เสียงมันก็ใกล้เคียงกันพอสมควร แต่เราจะแนะนำความแตกต่างนิดนึง คือตัว e เฉยๆเนี่ยก็คือเหมือนกับเราพูด e เราลองพูด e นะคะ แล้วคือปากมันจะออกไปทางด้านข้าง คือ เออ ลองพูดดูนะคะ พูดตามนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น e u เนี่ย เราพูดเออเหมือนกันออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่าเราให้ปากมันออกไปทางด้านหน้าค่ะ ลองดูนะคะ เออ u นะคะ เออ ยื่นปากไปด้านหน้านะคะ เออ ส่วนเออตัวเดียวก็ฉีกปากไปด้านข้างนะคะ เออ ลองฝึกดูนะคะ ค่อยๆทำไป ถ้ายังทำไม่ได้ก็ออกเสียงเออธรรมดาไปก่อน เออ u ก็ออกเสียงเออธรรมดาไปก่อน แล้วก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะเกิดความเคยชิน เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มจากการทบทวนเสียง E L L E กันก่อนนะคะ E L L E ก็คือเหมือนเสียง E บวกกับเสียง Y ที่เป็นพยัญชนะนะคะ Y ถ้าเป็นพยัญชนะก็คือเยถูกไหมคะ ก็คือ E E นะคะ แต่ก็คือเยอะก็ไม่ต้องออกแรงนะคะ คือคือเยอะเบาๆก็พอ เดี๋ยวเรามาหัดอ่านคำศัพท์ที่มีเสียง e กันนะคะ เริ่มจากซ้ายมือบนลงล่าง Une grille, une grille. Ma famille, ma famille. แถวถัดมานะคะ ตรงกลาง La coquille, la coquille. La vanille, la vanille. Des lentilles, des lentilles. Des billes, des billes. แถวทางขวามือนะคะ Des quilles, des quilles. Un gorille, un gorille. Une pastille, une pastille. La chenille, la chenille. ค่ะ ก็ส่วนความหมายของคำศัพท์ในคลิป prononciation เราจะไม่อธิบายละเอียดนะคะ ก็คือเราจะเขียนกำกับมาเพื่อให้เอาไว้ดูหรือท่องจำเอาไปใช้ได้นะคะ ก็อย่างถ้ามีคำไหนที่น่าสนใจเราก็จะอธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อย อย่างเช่นในที่นี้ดูแถวตรงกลางนะคะคำว่า des lentilles ก็คือ contact lens คือมันเป็นคู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นก็จะมาในรูปพหูพจน์เป็น des d e s des พวกเอ่อ déterminants คำนำหน้านาม เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ไปทบทวน ก็แต่ถ้าเกิดว่าเป็น lentille โดยปกติแล้วก็จะเป็นคำนามเพศหญิงนะคะ ถ้าเป็นเอ่อ singulier เป็นเอกพจน์ เออคำอื่นก็ไม่มีอะไรเนอะอ้อ coquille ก็คือสามารถเป็นได้ทั้งเปลือกหอย เปลือกไข่ เปลือกลูกไม้ อะไรที่มันเป็นเปลือกแข็งๆนะคะ ก็คือเรียกว่า coquille ได้นะคะ โอเค ดังนั้นเราก็ มาดู เอ่อ เสียงที่สืบเนื่องมาจาก e ก็จะมี ดูแถวแถบสีข้างล่างนะคะ R E L L I ก็คือมาจาก R ก็คือ R ถูกไหมคะ เสียง R แล้วก็ E ก็กลายเป็น R บวก E ลองพูดเร็วๆนะคะ จะเป็น I I นึกออกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคำนามเพศชายเนี่ย มันจะเป็น R E L เฉยๆ เราก็จะไม่ออกเสียงเยอะ เราก็จะกลายเป็น I เดี๋ยวไปดูนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างคำศัพท์ I กับ I เป็นเพศชาย I ถ้าเป็นเพศหญิงก็ I นะคะ ส่วนเสียงที่สอง เสียง e บวกกับเสียง e ก็จะกลายเป็น e e l n ใช่ไหมคะ ก็เป็น e บวกกับ e ก็ก็กลายเป็น e แต่ถ้าเกิดเป็นคำนามเพศชายมันจะเป็น e e l มันจะมี l แค่ตัวเดียวเนี่ย ก็จะกลายเป็น e เฉยๆนะคะ แล้วก็ e u e l n ก็เหมือนกัน ก็คือเสียงเสียง e u ก็คือ e คือ e ที่ยื่นปากไปข้างหน้านะคะ บวกกับ e ก็จะกลายเป็น euill ก็คือคล้ายๆกับ เอยเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าคือ e u เนี่ยปากมันจะยื่นไปข้างหน้านะคะ ปากเราจะยื่นไปข้างหน้า ลองลองหัดดูไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็จะเห็นความแตกต่างเอง ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคำนามเพศชายมันจะเป็น e u e l เฉยๆ ก็จะเป็น เอย ก็คือไม่ต้องมีเยอะ นะคะ ตัวส่วนเสียงสุดท้าย o u e l l ก็คือเสียง u o u ออกเสียง u นะคะ บวกกับเสียง e ก็กลายเป็น uill ถ้าเกิดเป็นคำนามเพศชายมันจะเป็น o u e l เฉยๆ มี l ตัวเดียวนะคะ ก็จะกลายเป็นเสียง อุย ก็ก็ไม่ต้องมีเยอะ ถ้าเป็นคำนามเพศหญิงก็เป็นอุย อุย อุย นะคะ เรามาหัดอ่านออกเสียงคำศัพท์ในแต่ละเสียงกันนะคะ เริ่มจาก เสียงแรก R E L L I แถวทางซ้ายมือนะคะ Une paille une paille une bataille une bataille une médaille une médaille une trouvaille une trouvaille la muraille la muraille un travail un travail un portail un portail un détail un détail un caillou un caillou จะสังเกตเห็นว่า un caillou เป็นคำนามเพศชายนะคะ แต่ว่ามี L สองตัว R E L L เพราะว่าพยัญชนะเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ระหว่างสระ ก็คือจะเป็นตัวเดียวไม่ได้ ต้องคือ double เข้าไป ต้องต้องคือใส่ double consonne นะคะ ก็คือต้องกลายเป็น L L ดังนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็มีความเอ่อความเชื่อมโยงในการออกเสียง คือถ้าเกิดว่าเป็น L ตัวเดียวมันก็จะไม่ไม่ได้เสียง Y ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเป็น L สองตัวเนี่ยมันก็จะเป็นไกยู เห็นไหมคะ ไกยู แปลว่าหินนะคะ ต่อไปมาดูแถวที่สอง สีเขียวอ่อนๆนิดนึงอะนะคะ เสียง เอย เอ E L L เอย Une abeille une abeille une oreille une oreille une corbeille une corbeille une bouteille une bouteille la groseille la groseille un conseil un conseil le soleil le soleil un réveil un réveil un appareil un appareil Un appareil ก็คือเครื่องมือหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ คือส่วนใหญ่ก็จะมีคำต่อท้ายอย่างเช่น appareil photo ก็คือเครื่องมือถ่ายรูป ก็คือกล้องถ่ายรูปนั่นเองนะคะ เออ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ คำนามเพศหญิงก็คือ e i l l แล้วก็มี e ถูกไหมมันก็จะออกเสียงว่า เอย แต่ถ้าเกิดเป็นคำนามเพศชายจะเป็น e i l เฉยๆ ตัวอย่างนะคะ la groseille กับ un conseil ก็คือถ้าเกิดเป็นเพศหญิงนะ มันก็จะมีเสียงเยอะเบาๆนะคะ ไม่ต้องแรง แต่ถ้าเกิดเป็นเพศชายก็เอยไปเฉยๆเลย ไม่ต้องมีเยอะนะคะ ต่อไปมาดูเสียงที่สามสีเขียวมะกอกกันนะคะ เขียวเข้มๆหน่อยหนึ่ง E U I L L เอย ก็คือเออ แต่ว่าทำปากยื่นไปข้างหน้านะคะ เออ เออ นะคะ เอย Une feuille une feuille le feuillage le feuillage un écureuil un écureuil Un chevreuil, un chevreuil. Un fauteuil, un fauteuil. Un bouvreuil, un bouvreuil. ดูความหมายกันนิดนึงนะคะ Une feuille ก็สามารถเป็นได้ทั้งใบไม้หรือแผ่นกระดาษ คือมันมีลักษณะบางเหมือนกันเห็นไหมคะ เขาเรียกว่าเป็น feuille feuillage ก็คือใบไม้เยอะๆ อาจจะรวมกิ่งไปด้วย ก็คือเป็นลักษณะของรวม ensemble รวมกันไปนะคะ Chevreuil ก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายแพะบวกกับกวาง Fauteuil เป็นเหมือนโซฟาแต่ว่าที่นั่งเดียว ก็คือโซฟาที่นั่งเดียวนั่นเองนะคะ Bouvreuil ก็คือนกชนิดหนึ่งที่เห็นดังรูปเนี่ยนะคะ มาดูเสียงสุดท้ายทางขวามือขวาสุด ouill O U I L L ouill Une grenouille, une grenouille. La fouille, la fouille. Un brouillon, un brouillon. Un fenouil, un fenouil. มาดูความหมายนะคะ Grenouille ก็กบนะคะ Fouille ก็คือการขุดค้นการค้นหาเหมือนกับไปค้นหาอะไรเงี้ยนะคะ ไปค้นหรือค้น เอ่อ un brouillon ก็คือกระดาษทดเลข กระดาษจดโน้ตแล้วเดี๋ยวค่อยไปเขียนให้สวยๆอีกทีอะไรเงี้ยนะคะ Un fenouil เป็นผักชนิดหนึ่งดังรูปเนี่ยนะคะที่อยู่ข้างล่าง คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราขอแนะนำให้ฝึกอ่านตามนะคะ ดูแล้วก็อ่านตามออกเสียงตาม การออกเสียงเนี่ยคือมันต้องอยู่ที่การฝึกฝนนะคะ และเดี๋ยวมันก็จะได้เองนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย โอควัว